นี่คือ แปด คำคมลึกซึ้งที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล หนึ่ง สุดท้ายทุกคนจะจากไป จงเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ การใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความเศร้าหรือความเหงานะครับ แต่เป็นการสร้างความแข็งแกร่งและความเป็นอิสระภายในตัวเรา สอง อย่าดูคนที่คำพูด แต่จงดูที่การกระทำคำพูดเนี่ยมันสามารถหลอกลวงกันได้ครับ แต่การกระทำเป็นสิ่งที่เผยให้เห็นถึงความจริงใจและความตั้งใจที่แท้จริง สาม มีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเหตุผล ความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ต้องการสาเหตุหรือเงื่อนไขว่าต้องมีหรือเป็นอะไรก่อน แต่มันมาจากการเลือกที่จะรู้สึกดีในทุกๆวัน สี่ ทุกวันคือหน้าใหม่ของหนังสือชีวิต ทุกๆวันเนี่ยคือโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นและเขียนเรื่องราวของตัวเราเอง ห้า ถ้าคุณเจอเรื่องร้ายๆแต่ยังคิดบวกได้ คุณคือผู้ชนะ การรักษาทัศนคติที่บวกในขณะที่ทุกอย่างรอบข้างดูเป็นลบ เป็นเครื่องหมายของความชนะที่แท้จริง หก คุณแข็งแกร่งที่สุดตอนจิตใจสงบนิ่ง ในโมเมนต์ที่ท้าทายที่สุด ความสงบจะเป็นเกราะป้องกันที่ไม่มีใครมาสั่นคลอนได้ เจ็ด ลงมือทำแบบเงียบๆ แล้วให้ความสำเร็จพูดแทน ในเกมแห่งชีวิตนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างมีกลยุทธ์ และการรักษาความลับจนกระทั่งเวลาที่เหมาะสม คือชัยชนะที่แท้จริง แปด ยิ่งปล่อยวางยิ่งมีความสุข ฝรั่งเขาบอก don't give a fuck การปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยจะนำพาคุณไปสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริงครับ